สวัสดีครับ ตอนนี้มูลนิธิอาสาจราจรนะครับ ก็ได้นำกำลังพลนะครับจำนวนประมาณ สองร้อยหกสิบ นายนะครับ เพื่อที่จะรับการฝึกในการโดดหอประจำปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้จะเป็นการทดสอบจิตใจในการโดดหอสูงด้วยความสูงประมาณ สามสิบสี่ ฟุตนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เสียวที่สุดของมนุษย์ที่จะ รับได้นะครับขณะนี้เหล่าอาสาก็กำลังที่จะได้รับการ เรียนรู้จากครูฝึกที่ค่ายสุรสีห์จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ไปโดด จังหวะโดดลงไปนะครับนับด้วยนะถ้าจะนับนะหนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสองนะครับถ้าเป็นภาษาไทยแต่ถ้าของผมผมจะแนะนำให้เป็นของตำรวจเรา one thousand two thousand three thousand four thousand แล้วก็เช็คร่มขึ้นไปเอาครู อีกครั้งหนึ่งเอาตั้งแต่ stand door เลย Stand door
Stand door อ้าวฟังสัญญาณนำครับโดดลงไปโดดไกลเก็บคองอเข่าเท้าชิดปากนับตาลืม
หลับแน่หลับแล้วก็หลับไปเลย
นะครับ
ตื่นอยู่ตรงนู้นแหละ
แล้วก็เวลาทีนับสี่ สี่วินาที โดดตึ้งแรก one thousand ติ๊กที่สอง two thousand ติ๊กที่สาม three thousand ติ๊กที่สี่ four thousand ครับเราเป็นอินเตอร์นะครับอินเตอร์
เอาคู่นะครับ
ดูครับดู
ตาม
หุยาหุยาดังหุยา อ่า
สู้ไม่สู้ โดดไม่โดด โดดไม่โดด เยี่ยม เยี่ยม เอามาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคครับครู หมดหมดลุก แถวนิดนึง
เปิดแถวนิดนึงครับเปิดแถวไม่เพิ่งปัดเพิ่งปัด
ครับเดี๋ยวต้องไม่เกินสามโมงนี่เก้าโมงนี่เราต้องแต่งตัวได้แล้วนะครับ
โอเคครับทั้งหมดแถวเอา ครับเดี๋ยวผมจะสั่งเปิดแถวนะครับเปิดแถว ระยะต่อสองเก้าระยะเคียง สองช่วงแขน ยกมือไปหลักเปิดระยะจัดแถว
ครับเปิดแล้วครับ
กลางครับกลางแขนออกไปเลย
สองแขนสองแขน
ดันไปพี่เสื้อส้มดันไป
สองแขนครับสองแขนขยายมาสองแขนครับ
เออ
ดังๆครับสี่หก
เจ็ด เก้า สิบ สอง
สาม ห้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เก้า สองสาม
สี่
ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด เสียงเบาเว้ย เอ้า โอ้เวียงเลย
ผมเสาแก้วคำพิวงศ์ผอ.เขตราชบูรณะ จากมูลนิธิอาสาจราจร วันนี้ ได้มาเตรียมความพร้อมกระโดดร่มเพื่อรับปีกร่ม นะครับ การมาในครั้งนี้ ไม่ใช่หวังเพื่อที่จะได้ปีกร่มอย่างเดียวคือเพื่อ ได้ประสบการณ์ พบปะกับกลุ่มมูลนิธิของเรา ที่มาในคราวครั้งนี้ นะครับผม
ครับสวัสดีครับครับร้อยตำรวจเอกคมนพโสพลนะฮะ เอ่อเป็นเจ้าหน้าที่ เอ่อติดต่อประสานงานกับทางมูลนิธินะฮะในเรื่องการเกี่ยวกับการฝึกกระโดดหอ เอ่อในเรื่องของระเบียบแถวชิดจะเป็นเจ้าที่ติดต่อประสานกันนะฮะ เอ่อ ทางมูลนิธิมี เอ่อมีมีความต้องการฝึกด้านไหนเอ่อทางหน่วยเรา ที่เอ่อสามารถ สามารถฝึกให้ได้เราก็จะยินดีนะฮะเรายินดีมากนะครับ
ครับหน่วยหน่วยเต็มๆนี่เรียกหน่วยอะไรครับ
เอ่อ อ่าหน่วยกองกำกับการสองกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพญาสุรสีห์ครับผม
จังหวัดฉะเชิงเทรา
จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ครับผม
เอ่อ
ที่นี่ไม่ทราบว่าสามารถรองรับได้หลักสูตรอะไรบ้างครับที่ฝึก
เอ่อหลักๆแล้วเราปกติแล้วเราจะฝึกนักเรียนในสิบตำรวจซึ่งเป็นภารกิจหลักของเรานะฮะแล้วก็ฝึกเอ่อฝึก นักเรียนในสิบตำรวจเนี่ยเราจะส่งเอ่อไปในส่วนของตำรวจตระเวนชายแดนฝึกเสร็จแล้วเราก็ส่งไปตามตามตามแนวชายแดนนะฮะตามกองกับ ตามแนวชายแดนทั่วประเทศ
โอ้สุดสุดยอดครับ
ครับ ครับครับ
อ่าครับ
อ่าแล้วภารกิจ หลักอีกอย่างก็คือเป็นสนับสนุนให้กับ หน่วยของ อ่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้เราทำนะครับฝึกให้กับตำรวจ นักเรียนสิบของของของบชน ของบชกอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ของบชทุกบช
แล้วในส่วนของภาคเอกชนเองที่รับมานะครับสามารถฝึกได้ในระดับไหนครับถึงระดับไหนบ้างครับ
อะไรนะฮะ
เอกชนหรือประชาชนทั่วไปที่เข้ามาฝึกนะฮะ
อ๋อ อันนี้คือเป็นเป็นภารกิจเสริมของเราครับถ้าเราถ้าถ้าเราไม่ติดภารกิจหลัก
ครับ
ถ้ามีช่วงว่างเราก็จะฝึกให้นะฮะ
มีการแจ้งเข้ามา
ครับขอให้มีการประสานกันมานะฮะ
ครับ
ครับผมเราเราถ้าถ้าในศักยภาพของเราฝึกได้เราก็จะฝึกนะฮะ
ครับ
ครับของเรานี่มีเอ่อมีมีมีครูฝึกก็ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะจะใช้ได้นะฮะ <laughs> จะเป็นที่ยอมรับของในสำเอ่อของในกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยิงปืน ในเรื่องของการฝึกระเบียบแถวในเรื่องของการโดดหอนะครับผม
ครับก็อยากจะให้ท่านฝากถึง ประชาชนทั่วไปและก็ผู้ที่ได้รับการฝึกรวมถึงลูกศิษย์รุ่นต่างๆที่ผ่านมาด้วยครับว่าในการฝึก ที่เข้ามาในฝึกครั้งนี้เนี่ยยังไงบ้างครับที่จะฝากให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ
รุ่นแรกนะครับวันนี้
อ๋อนี่รุ่นหนึ่งใช่ไหมครับ
รุ่นหนึ่งของมูลนิธิครับ
ก็ พวกเรายินดีนะฮะยินดีที่จะให้ เรียกอะไรเรียกยินดีที่จะให้บริการนะครับพี่น้องประชาชนมูลนิธิต่างๆนะครับเรายินดีเราเปิดค่ายรับนะครับผู้บังคับบัญชามีนโยบายให้เรา บริการประชาชนอยู่แล้วนะฮะภารกิจของเราถ้าเราไม่ติดภารกิจหลักเนี่ยเรายินดียินดีนะฮะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
เรียนคุณจรัญนี่หน่อยฮะ
ครับ
คุณจรัญ
ครับผอ
บอก
ผอภาคสองครับ
นี่ผอภาคสองช่วย
ครับก็ ยินดีครับที่ได้
อยากให้แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมจรัญเยียงสันเทียครับผอภาคสองผมภาคสองอยู่ครับ ก็อยากให้ สมาชิกได้ ปีก ที่โดดไปครั้งนี้ให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
นะครับแล้ว ไปปฏิบัติหน้าที่ ให้มันถูกต้องครับก็อยากฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้โดด คราวหน้านะครับอาจจะมีรอบสอง
มีรุ่นสาม
มีรุ่นสองรุ่นสามแล้วก็ ถ้าครั้งนี้ มีผลสำเร็จ จะมีการจัด ยิงปืน
แล้วไปจัดเห็นเห็นก็
จัดกิจกรรมครับ จัดยิงปืนจัดกิจกรรมสันทนาการค้างคืนนะครับเพื่อจะให้ มีความรักสามัคคีรุ่นหนึ่ง นะครับ
ครับ
หนึ่ง
ครับ
รุ่นสิ่งที่คาดหมายสิ่งที่หวังผลก็คือหนึ่งอยากจะกิจอยากจะทำกิจกรรมเพื่อให้สมาชิกได้รู้จัก
คุ้นเคยกัน
คุ้นเคยพบปะกัน และเป็นรุ่นหนึ่งที่เรา สามารถ หาสมาชิกได้ถึงสองร้อยคนนี้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ใช้ได้
แล้วครั้งต่อไปเราจะมีจัดกิจกรรม ต่อต่อไป ถ้ามีสมาชิกมาเพิ่มครับ
ครับผม
ข้างบนหอแล้วจะลงลำบากนะครับนะ นั่งนั่งโต๊ะครับมีมีเก้าอี้อยู่เอายกเอาเอาเอาใส่ มีไหมครับท่านใดที่มีอาการหน้ามืด ไปเข้าน้ำเชิญครับแต่อย่าไปด้านหลังสูงครับ
ได้นะ ได้ไหมล่ะ ให้ไหม
ไม่เป็นไรพี่ไปไปต่อแถวพี่
ไอ้หน้า เด็กสอง
เอาละ
ทำไมมือเย็นน่ะ
เจอยัดเยียด
จะเป็นลมเปล่าพี่แหวน
เอาละครับตอนนี้ เราอาสาทั้งหมดก็กำลังลุ้นนะครับลุ้นประธานมูลนิธินะครับ
เอียงเอียงนิดนึงเอียงนิดนึง
ครับ
ท่านประธานมูลนิธิ
ครับ
ใช่เลย จับวันโอ้ยเย็นทำไมเย็นไปทั้งตัวเลย
ที่ที่ยิ้มยิ้มนี่ไม่ทราบว่า
บอกล่วงหน้าเลย
ยิ้มยิ้มกบเกลื่อนหรือเปล่าครับท่านประธานครับ
ใช่ใช่
ยิ้มกบเกลื่อนนะครับ
เอางี้แล้วกันนะคะ ไปแค่นี้พี่พอละไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องครบ
เอาเอาแพมเพิร์สใส่ด้วยเดี๋ยวเยี่ยวแตก
แพมเพิร์สใช่ไหม
ดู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 ครับเราเราอาสาทั้งหมดให้กำลังใจดีมากเลยครับผม
เดี๋ยวอย่างพี่ค่าทางด่วนหนูยังไม่ได้เบิกเลย
เออใช่เดี๋ยวไม่ได้เบิกค่าทางด่วน
ใครจะไปซื้อปีก
เฮ้ยใครว่าจับท่านประธานเราไปโดด
นี่ใครจับ โอ้มือเย็นเชียว
หายแล้ว
หาย
แล้วก็พุ่งตัวไปเลย
จับมือมือเย็นเชียว
เก็บของ
ผมอยากจะบอกข่าวดีท่านว่าผม
เชือกมันหย่อนพี่
ผมตัดเชือกไว้แล้ว
กล่องพยาบาลก็มีค่ะไม่ค่อยกลัวขับมือ
ยังไงก็ต้องเกรงใจท่านหน่อยว่าออกยูทูบให้เกียรติท่านหน่อย
พี่เอกจับนี้หงายมือ
พวกนี้ชอบแกล้งท่านประธาน
อ่าจับไว้นะ
ครับอยากจะให้แนะนำตัวนิดนึงครับ
พูดไม่ออก
ตอนนี้จำชื่อตัวเองไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้
โอเคนะครับทุกคนก็ต่างลุ้นกันมากเลย อันนี้ก็ท่านพนเอกนะครับประธานมูลนิธิจราจรนะครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่เขาพยายามยัดเยียดให้โดดเหลือเกิน
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เลยฮะ
ตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้น
ดูนะครับโอ้โหทุกคนรักมากเลย
อย่าดมให้ประธานพกขึ้นไปก่อน
ทำได้สุดยอดมาก
เคยเคยโดดมาก่อนไหมครับเคยโดดมาก่อนไหมครับ
ถึงเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงก็ถามว่า
เคยโดดมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยนะครับผม
ยาดมยาบองไว้
โอเค
ประธานพี่เอกพี่เอก เซ็นพินัยกรรมให้หนูเลย
โอเคโอเคยกให้ฟ้าหมดเลย
เอามีมียาดม
โอเคโอเค
ไอ้พวกนี้แกล้งท่านประธาน
ครับเอาขอเสียงให้ท่านประธานหน่อยเร็ว ครับขอให้รอดกลับมา
ไปพาพาท่านประธานไปเลยครับ
ครับ
ขอท่านประธานไป
เอาเชียร์ได้เชียร์ได้เชียร์ได้เลย
ข้างบนแล้วต้องร้องนะ พาท่านขึ้นไปเลย ใครแกล้งท่านประธาน
ครับ
ใครใครไปแกล้งท่านประธานมาเนี่ยใกล้
ประธานโซ่โซ่
สองสามก่อนเลย
โอ้โห ไอ้คนนี้มันจะโดด
เออ ใช่ สัมภาษณ์หน่อย
ครับตอนนี้เราก็อยู่ท่านนิพนธ์เจริญผลนะครับซึ่งท่านเป็นประธานก่อตั้งมูลนิธิจราจรนะครับผม ในการฝึกครั้งนี้ครับท่านครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่มีอาสาตั้งหนึ่งร้อยหกสิบ นายเข้ามาฝึกวันนี้ครับ
ก็ดีใจฮะที่น้องๆจิตอาสาของพวกเราเนี่ยมี ตั้งใจในการที่จะให้บริการประชาชนนะครับ แต่ก่อนที่ให้บริการประชาชนที่จะให้สมบูรณ์แบบแล้วก็มีความเข้มแข็งนั้นจะต้อง พวกเราเองก็ต้องมีความพร้อมในด้านร่างกายของพวกเราด้วยนะครับ มีประสบการณ์ที่จะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี จึงจำเป็นต้องมีการฝึกให้ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการโดดหอก็ดีการฝึกช่วยเหลือประชาชนต่างๆก็ดีในรูปแบบ ในด้านต่างๆเช่นกู้ภัยปฐมพยาบาลเป็นต้นนะครับทั้งและทางด้านการจราจร ก็จำเป็นจะต้องมีความรู้นะครับที่จะไปช่วยเหลือประชาชนได้ครับ
ครับแล้วนอกจากหลักสูตรการโดดหอแล้วเนี่ยแล้วต่อไปจะมีหลักสูตรอื่นๆที่จะตามมาในอนาคตไหมครับ
คงคงจะต้องมีหลักสูตรเพิ่มเติมอีกอีกมากมายครับไม่ใช่เพียงเท่านี้ครับเพราะว่าเราเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานตำรวจนะครับจะต้องมี องค์ความรู้แล้วก็มีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือเจ้าพนักงานในการจับกุมก็ดีในการป้องกันเหตุร้ายในการช่วยเหลือบรรเทาภัยต่างๆก็ดีจำเป็นต้องมีความรู้ครับที่จะไปช่วยประชาชนครับ
ครับแล้ววันนี้นะครับในช่วงเช้านี้ก็ได้ฝึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะให้อะไรท่านฝากถึงเราสมาชิกที่ร่วมโดดในวันนี้ครับ
ครับก็ขอบคุณน้องๆสมาชิกอาสาจราจรทุกท่านเลยนะครับที่มีความตั้งใจนะครับเดินทางมาจาก จากกรุงเทพนะฮะระยะทางก็สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับในการเดินทางมาครั้งนี้แล้วก็ทุกท่านจะได้ก็จะ เสียสละทุนทรัพย์ส่วนตัวนะครับในการอบรมครั้งนี้ทั้งสิ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งต้องขอบคุณทางเจ้าที่ตำรวจตชดนะครับตชดครูฝึกนะครับทั้งหลายที่ท่านได้กรุณาได้ให้ ความรู้แก่พวกเรานะครับได้รับการฝึกที่เข้มแข็งนะครับท่านทั้งหลายต้องขอขอบคุณท่านด้วยครับ
ครับขอบคุณครับผมในช่วงบ่ายก็คงจะเป็นพิธี รับรับ รับใบประกาศและรับปีกใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ครับผมครับจะพบกันในช่วงบ่ายครับ
พี่แนะนำเลยครับ
สวัสดีครับนายธนวิทย์ปฐมปจรารุ่นสอง
ไม่ต้องหัวร้อนสิลูก
แม่เร็วแม่ติ๋มเร็ว
เฮ้ย ห้า เดิน
ถึงเวลาแล้ว
ครับ
ผมณรงค์เดชาสายแววจากชลบุรี
ครับเป็นไงบ้างครับโดดครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่นะครับ
ครั้งนี้ก็ประมาณครั้งที่หกครั้งที่เจ็ด
นะครับรู้สึกเป็นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับ
สนุกดีนะครับผ่านผ่านครั้งแรกมาได้ก็สบายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับได้ได้อะไรบ้างวันนี้การโดด
วันนี้ได้เพื่อนได้ความรู้ดีๆจากครูฝึกเยอะแยะเลยครับ
ครับอยากจะฝากถึงน้องๆหรือรุ่นหลังที่จะเข้ามาโดดนะครับอยากจะฝากยังไงบ้างครับ
ครับผมยังไงอยากให้มากันเยอะๆครับอยากให้มากันเยอะๆครับ สนุกด้วยครับคุณครูฝึกเป็นกันเองมีเพื่อนๆพี่ๆในการต้อนรับดีมาก
โดดโดดยังครับรายการ
โดดเรียบร้อยแล้วครับ
ครับรายงานตัวได้หนึ่งครับ
ผมอภิชาติวชิรสกุลชัยครับผม
โดดครั้งที่เท่าไหร่ครับ
โดดครั้งที่สองนะครับ
ครับเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็ตื่นเต้นครับความสูงก็สูงใช้ได้เลยครับ
โดดแล้วครับโดดแล้วครับผมพ่อปฐมนายเฉลียวเครือวันโดดหอเรียบร้อยแล้วครับ
ดีใจด้วยรอดมาแล้ว
ครับรอดมาแล้วรอดมาแล้ว
รอดมาแล้วรอดมาแล้ว
ครับผมพันตำรวจตรีเทิดเกียรติกิจครับ ผู้บังคับกองร้อยที่สี่กองกำกับการสองการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับใช้กับพี่น้องปปลนะครับแล้วก็ตลบที่เข้ามาทำการฝึกโดดหอนะครับโดดหอในวันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับลูกศิษย์รุ่นนี้เป็นไงบ้างครับคุณครูครับ
ดีมากเลยครับเยี่ยมมากครับอยู่ในระเบียบวินัยดีมากเลยครับ
ครับผม
ครับเชิญครับ ทั้งหมด เข้าแถวครับเข้าแถวด้านนี้ครับไปนั่งด้านโน้นดีกว่าครับด้านโน้นมันน่าจะมันน่าจะดีกว่าตรงนี้ร้อน ตรงนี้ไว้ครับตรงนี้ครับเดี๋ยวให้เขามานะครับเข้าแถวตอนครับตอนเรียนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตอนเรียนหกครับเดี๋ยวครับตอนเรียนหก ตอนเรียนหกครับตอนเรียนหก ทั้งหมด
แม่ขอขอต่อรองหน่อยตัดครั้งเดียวยังไงกัน ยังรอด
จำไม่ได้เลยเนี่ยใครนะเนี่ย จำไม่ได้เลยนะพี่เดือนะ
ผมผมพี่ผมชอบ
พิธีกรพิธีกร พิธีกรหน้าบนเวทีประจำมูลนิธิ
ครับเนี่ยกลุ่มที่นั่งอยู่เนี่ยครับพอขึ้นปั๊บเราจะตัดเชือกไว้คอยเลยครับ
อยู่ข้างบนนะพี่เราลงมาแล้วตัดเชือกเลยใช่ไหม
ครับผมเราจะให้เขา
อันนี้เราต้องไปโดดอีกหอหนึ่งเพราะว่าพวกเป็นหนี้เป็นสินเยอะก็ต้องอีกหอหนึ่ง
ถ้าถ้ากลุ่มนี้
อันนี้ไม่มีเชือก
ตัดตัดเชือกกลุ่มนี้นะ
ครับ
มูลที่ยุบเลยครับ
ครับ
มูลที่แน่นอนเพราะว่ามีแต่ผอระดับ
เราต้องโดดถังน้ำโน่นหนี้สินเยอะ
ดีไม่ดียุบสภาด้วยครับ
แต่เราจะไม่ตัดขาดทันทีนะจะทำให้มินมินไว้หน่อยนึง
โอ้มีมีทรมาน
เอาแค่พิการ
อยู่สี่คนนี่บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลยนะ
มีทรมาน
ไม่กล้าให้ตาย
อันนี้บิ๊กซีผมบิ๊กคิง
ครับไม่นานครับใช้เวลาไม่นานครับไหลลื่นครับ
พี่ครับพี่ครับ พี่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 
ครับขอเก็บหมวกนะครับระวังนิดนะครับระวังระวังนิดนึงนะครับเวลาเข้าไปในใน
ลูกศิษย์ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบท่านนะครับที่มาวันนี้
ครับครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่มีคนเข้ามาเยอะแยะอย่างนี้ครับ
รู้สึกยินดีนะครับที่มูลนิธิแล้วก็ให้ความไว้วางใจกองกำกับการสองนะครับเป็นหน่วยฝึก ให้กับกำลังพลนะครับก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่เลือกที่ เลือกมาฝึกที่นี่ครับ
ครับ อยากจะฝากถึงอะไรกับผู้ที่สำเร็จในการโดดหอไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับก็วันนี้นะครับนอกจากการโดดหอเนี่ยทางคณะครูฝึกของ กองกำกับการสองเนี่ยเราได้ฝึกระเบียบวินัยนะครับระเบียบแถวนะครับเพื่อเป็นพื้นฐานให้ ผู้รับการฝึกทุกทุกท่านนะครับมีระเบียบวินัยมีท่าทางลักษณะนะครับในการปฏิบัติงานที่ smart แข็งแรงนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการทดสอบจิตใจ
ใครที่ยังไม่ได้รับปีกนะครับ
เรื่องสติ
เดี๋ยวเชิญข้างนอกเลยนะครับ ผู้นำนะครับ
ตัดสินใจกระโดดหรือไม่โดดนะครับสติเนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นเรื่องสตินะครับ ผู้รับการฝึกอบรมทุกท่านเนี่ยผ่านมาแล้วนะครับผ่านการใช้สติในการตัดสินใจความเป็น
คุณสาหัสสุขโภคาคุณสาหัส
ไปนะครับก็จะ สามารถใช้สตินะครับในการปฏิบัติงานในการช่วยเหลือสังคมต่างๆได้เป็นอย่างดีครับ
ต่อไปนะครับซ้ายหันอีกครั้งหนึ่ง ปฏิบัติ โดยให้นับอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้มันเกิดความพร้อมเพรียง ปฏิบัติต่อเนื่องนับหนึ่งสองต่อไปซ้าย หัน หนึ่งสองโอเคครับเสียง ให้ดังกว่านักเรียนในสิบหนึ่งร้อยคนนะครับเออ
ก็ ตอนเสร็จแล้วก็มารับน้ำดื่มแล้วก็ไปพักเข้าห้องน้ำทางด้านทางทิศ ตะวันออกด้านกองกลับนะครับ
เป็นรายการเรียบร้อยยัง
นี่สิยกให้พอนี่ว่ะ
โอเคครับผมสายยกขึ้นแล้ววิ่งขึ้นไปขึ้นไปเลยครับ
เอาเช็ค จัด ถึงเวลาแล้ว
เดี๋ยวอีกหน่อยจะอยู่ในถ้ำลึกกว่านี้อีก
ครับลงมาแล้วนะครับลงมาแล้วรีบวิ่งมาเลยครับรีบวิ่งมา ถ่ายภาพดูดูถ่ายภาพดูเรียบร้อยก็ มาเปลี่ยนมาปลดอุปกรณ์เลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กับท่านประธานมูลที่จราจรนะครับ วันนี้เนี่ยตอนนี้หลังจากฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านได้โดดด้วยนะครับวันนี้ก็จะได้รับ ปีกแล้วก็ใบประกาศนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับกับการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ถือว่าได้รับความร่วมมือร่วมใจนะครับ มีความอบอุ่นนะครับแต่ละคนมาจากจิตอาสาหลายๆสาขานะครับทั้งไทยอาสาป้องกันชาติจิตอาสาทั่วไปและรวมถึงตัวแกนนำหลักข้อมูลที่จราจรนะครับ ถือว่าได้ทดสอบจิตใจการกระโดดหอนะครับก็ทางมูลนิธิจราจร ขอขอบพระคุณนะครับทางผู้กำกับสุธีต่างนะครับและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะฮะนั่งรองผู้กำกับสารวัตรต่างๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนในแง่ของ การตัดสินใจการได้มาเรียนรู้ชีวิตจริงในการโดดหอนะครับและวันนี้เรามีการแต่งตั้งประธานรุ่นนะของรุ่นหนึ่งสุรศรี แน่นอนครับเราจะมีรุ่นต่อต่อไปนะครับ ประมาณสองเดือนครั้งนะครับหลังจากนี้ก็จะฝึกวินัยและก็ฝึกทดสอบกำลังใจที่นี่นะครับ ก็ถือว่าพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงและการให้ความร่วมมือของประชาชนทั่วไปถือว่าค่อนข้างสูงมากครับ
แล้วท่านเองเนี่ยครับในฐานะของประธานของมูลนิธิวันนี้เนี่ยมูลนิธิได้อะไรบ้างจากการฝึกครั้งนี้
มูลนิธิได้วันนี้นะครับได้หล่อหลอมพฤติกรรมนะครับได้ความเป็นกันเองได้เพื่อนมิตรสหายที่สนิทใกล้ชิดกันนะครับทำให้ร่วมมือร่วมใจกันทำงานเพื่อสังคมได้ต่อไปนะครับหลังจากนี้หลายๆฝ่ายก็จับมือกันจะพัฒนาดูแลสังคมนะครับเรามีโครงการแรกก็คือจะดูแลป้อมตำรวจนะครับฟุตบาท เพื่อปรับปรุงทาสีซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับและก็ให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับซึ่งหลายๆฝ่ายตอนนี้ตอบรับนะครับถือว่าเราได้ทำประโยชน์ต่อสังคมนะครับ
ครับสวัสดีครับผมผอ มูลที่จราจรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติ ขึ้นเป็นผอภาคสามด้วยนะครับก็ ยินดีครับวันนี้ได้นำอาสา มูลที่จราจรจังหวัดบุรีรัมย์
มาถึงกี่โมงครับวันนี้
มาถึงตั้งแต่ตีสามครับผมเดินทางประมาณสี่ทุ่มก็มาเรื่อยๆครับก็มาถึงตีสาม ก็มา รอพักรออยู่ที่ ศูนย์ตชดนะครับในเขตที่เรากำลังจะโดดหอในวันนี้ก็ มีความรู้สึกยินดีนะครับแล้วก็ มีความพออกพอใจในเรื่องของการที่ได้มาเข้าร่วมการ โดดหอ เพื่อรับ ปีกนะครับไปประดับกับเครื่องแบบต่างๆกับอาสาของเรานะครับเพราะว่าอาสามูลนิธิจราจรนั้นจะต้องแต่งเครื่องแบบ นะครับเพื่อให้ เป็นเกียรติกับตัวเองแล้วก็ กับองค์กรเพราะฉะนั้นเครื่องแบบที่แต่งไปนั้น นะครับจะต้องมีประดับปีกเพราะฉะนั้นการที่จะเอาปีกมาใส่โดยที่ไม่ได้มาโดดหอนั้นถือว่ามีความผิดแล้วก็ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นมูลที่เรา บุรีรัมย์เราก็ จึงพาอาสามาเข้าร่วมด้วยนะครับก็ ขอบคุณนะฮะมูลที่นะครับสำนักงานใหญ่ที่ให้โอกาส อาสามูลนิธิจราจรทุกท่านทุกนายในการมากระโดดหอเพื่อรับปีกไปประดับกับเครื่องแบบเป็นรุ่นหนึ่งในครั้งนี้นะครับมูลนิธิจราจร ส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ขอบคุณอย่างยิ่งครับ
หน่วยงานของเราเออถ้าท่านมี
ครับตอนนี้ก็คือว่าเนื่องจากว่ามูลนิธิเราเริ่มเริ่มกำลังจะจะเริ่มมีชื่อเสียงบ้างแล้วนะครับแต่ว่า ทางผมเองแล้วก็ทีมข่าวเนี่ยก็พยายามจะกระจายข่าวไปเยอะซึ่งเรามีศูนย์ข่าว ที่อยู่ทั่วประเทศเนี่ยเราก็ส่งไปให้พรรคพวกกันอะไรเงี้ย
สงกรานต์ที่ผ่านมาท่านไปกับเราทุกวันเลยนะพวกเรา
เสียสละมากผมหน่อยครับ
ทุกวันเลยนะ
สุดยอด ก็ก็อยากจะให้พวกเรามีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นศูนย์เล็กศูนย์น้อย ถ้ามีกิจกรรมอะไรนะก็แจ้งเข้ามาทาง ทางศูนย์ทางกองบัญชาการเราได้จะได้เข้าไปทำข่าวให้นะครับมันจะได้
หรือต่างจังหวัดถ้ามีข่าวมีบุรีรัมย์ที่ต่างจังหวัดที่ช่วยเหลืออะไรเนี่ยท่านส่งวิธีการส่งข่าวเราส่งมายังไงได้
ครับทีนี้ ทีนี้ตอนนี้อย่างอย่างของบุรีรัมย์เนี่ยครับคือ จะต้องมีสักวันหนึ่งผมเอาทีมข่าวผมไปอบรม ไปไปอบรมทีมข่าววิธีการส่งข่าว มาส่งอย่างไรส่งเขียนประมาณไหนอะไรพวกนี้มันจริงๆมันไม่เยอะหรอกครับประมาณครึ่งหน้ากระดาษแค่นั้นเองแต่เราต้องรู้หลักแค่นั้นเองคือจริงๆผมเห็นภาพที่อยู่ในในไลน์ของเรานะภาพสวยนะแต่ไม่รู้มันคืออะไรส่งแต่รูปมาแค่นั้นเองมันทำข่าวไม่ได้
บ
รยายด้วยใช่
ต้องต้องบรรยายให้ทราบเลย
ว่า
ว่างานอะไรเนี่ย
ครับก็ถ้าถ้าถ้าจังหวัดไหนที่จะต้องการนะครับเราจะเราจะรีบอันดับแรกเลยคือการกระจายข่าวคือเราทำดีแค่ไหนก็ช่างแต่ถ้าเราไม่ทำข่าวคนไม่รู้จัก
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เยี่ยม
เพราะว่าเราต้อง คือกระจายข่าวแล้วก็ต้องข้อความ
เรา เราเราทำให้ตายถ้าเราไม่มีไม่มีคนตีกลองเราเป็นกลองแต่เรา
ไม่ได้ฮะ
มันจะดังเองไม่ได้กลอง
ใช่ใช่
มีคนตี
ถูกต้องนะท่าน
ตุ้ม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 นี่เนี่ยเป็นผู้ตีกลองเนี่ย
ถูกต้อง
เดี๋ยวผมยังไม่ได้เข้าห้อง
โดนหมดอ่ะ
ครับผม
เอาไป ปิดจังหวะอีกครั้งหนึ่งนะครับปิดจังหวะอีกครั้งหนึ่งปิดก็คือปิดค้างไว้นะครับต่อไปจะให้เปิดจังหวะ